โอ้ย โอ้โห โอ้ยเต็มปากเลยมั้งน่ะ อือ โอ้ยอยู่อยู่อยู่นึกว่าหลุดเห็น body มันปิ้นขึ้นมา อุ้ย เอ้าวัดปลาสายย่อน เต็มปากนะครับผม ก็สวัสดีนะทุกคนนะครับผมสวัสดีอีกหนึ่งวัน ก็เดี๋ยวเข้ามาซ้ำใหม่เนี่ยครับผมเนี่ย ของเดิมนะครับผมกับคลิปล่าสุดอ่ะ ล่าสุดผมเข้ามาแล้วน้ำลงนะ แต่วันนี้ผมเข้ามาเหมือนมันจะขึ้นนิดนึงนะ <laughs> มันขึ้นขึ้นลงลงนะครับผมเดี๋ยวลองตีดู <laughs> มันแบบเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงไงไม่รู้ครับผม ก็เดี๋ยวครับสภาพใหม่ก็จะเป็นอย่างนี้แหละรกๆมั่งโล่งๆมั่งนะครับผมเดี๋ยวก็ ลองดูครับ เหยื่อก็เหมือนเดิมครับผมพระเอกเม่นยางแคระเดี๋ยวลองตีดูครับผม ไปลุยเลยครับผมก็ฝากนะกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยนะครับผมไปครับลุยเลย อืม อย่าเข้าไม้ลูก โอ้โห มันไปอยู่ในง่ามมันนะเมื่อกี้เนี่ย ดึงไม่มานะเว้ยใหญ่ อะไรต้องพกโฟมอ่ะพี่อ่ะ
เดี๋ยวผมเอาไอ้มาห่วงยางมา
มาใหม่นี้ต้องพกไอ้ ที่มันลอยน้ำได้
ถ้าอยากกินรสชาติเนี่ย
อุ้ย เอ้าวัดปลาสายย่อน อุ้ย เอ้าวัดปลาสายย่อน เต็มปากนะครับผมตีไปตีมาคุยเล่นกับน้องเจมส์นะ โดนเลยสายสวยด้วย <laughs> วัดปลาสายย่อนนะน้ำมันไหลแล้วมันวิ่งเข้าหาผมไง โอ้โหเต็มเต็มเลย กำลังบ่นอยู่ว่าถ้ามาคลองนี้ต้องเอาเรือหรือเอาหรือเอาโฟมผูกท้ายเลยครับ โอ้โหถ้าติดแล้วอ้อมโคตรไกลเลย หมายอันตราย ไม่ สายใหญ่นะครับเนี่ยประมาณสามขีดกว่านะสามขีดได้อะ ไม่กว่าประมาณสามขีด กัดนี่ครับผมเม่นยางแคะสีแดงนะ เข้าเต็มเต็มปากเลย เต็มแรกของเรานะครับผมหลังจากตีมาไม่เจอปลาเลยเหมือนน้ำมันจะขึ้นหน่อยครับวันนี้ แล้วเหมือนปลาจะจะหายนะ
ปลาหนีไปละ
เออ อ่ะไปเดี๋ยวตีกันต่อครับ
นั่นแหละพี่ตรงนั้นที่พี่ได้
บึ๊บ ปลาช่อนมันลอยหลายตัวนะครับเห็นนะแต่เวลาตีใส่แล้วไม่ค่อยกัด ไม่รู้เป็นไรไอตัวลอยๆอะ โอ้โห โอ้ยเต็มปากเลยมั้งน่ะ โอ้โห โอ้ยเต็มปากเลยมั้งน่ะ เต็มเต็มครับเต็มปาก อยู่นู่นเลยไปกัดอยู่นู่นนู่น อ๋อมานี่ มานี่โอ้โหสายสวยอีกแล้วครับผม เสียงท่อดังหน่อยนะครับ ตีไปไม้เดียวไปทางนู้นนะ ไปกัดอยู่นู่น แต้มที่สองของเราวันนี้โอ้โห นี่สายใหญ่กับตัวแรกนะครับตัวนี้น่าจะสี่ขีดแน่ครับตัวเนี้ยเกือบเกือบ เกือบเกือบสี่ขีดประมาณสี่ขีดไม่น่าจะเกินนี้ครับผม เม่นยางแคะสีแดงนะครับเต็มปากอีกแล้ว เต็มปากเหมือนตัวแรกเลย <laughs> ก็มันมีปลาช่อนลอยอยู่ฝั่งเนี้ยครับสองตัวสามตัวเนี่ยผมตีปลาใส่ไปมันไม่กัดเลยนะพอเหยื่อลงแล้วมันวิ่งหนีเลย แต่เวลาตีไปพลาดฝั่งนู้นเวลาลากๆมาครับไอ้ฝั่งนู้นกัด เนี่ยไป ตีกันต่อครับผม มันมีอะไรนะมันตูมตูมจังเลย ดูเดี๋ยวลองตีดูดิ อยู่ฝั่งนู้นแหละ ตีตีไปไม่ถึงอีก ตูมตูมตูมอยู่ได้ครับผม ปลามันกัดลูกปลาหรือเปล่าไม่รู้ อือ โอ้ยอยู่อยู่อยู่นึกว่าหลุดเห็น body มันปิ้นขึ้นมา มานี่ เอา โอ้เดี๋ยวลงไปเอาก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะอด จริงๆมันน่าจะเต็มปากนะครับนะ โอ้ ซะโอ้โห ลงคอเลยมั้งนะ มาแล้วแต้มที่สามหลังจากตามหามาโคตรนาน วันนี้ปลาไม่ค่อยกัดครับตีใส่หลบอย่างเดียวเลย โห เลือดอาบเลยตัวนี้ เต็มปากอีกแล้วครับผมทีแรก body มัน กระเด้งขึ้นมาข้างบนนะ ผมก็ลูดกิ่งไม้แล้วเข้าเข้าไปที่เดิมอีกไซส์ก็ประมาณนี้ครับผม น่าจะประมาณสองขีด เม่นยางแคะสีแดงเต็มปากอีกแล้ว <laughs> โอ้โหปลาหายากครับวันนี้น้ำมันขึ้นหน่อยเดียวเอง ปลาหายหมดเลยจากที่เคยตกล่าสุดนี่โอ้โหกัดกระจายดาวเลยครับผม นี่ที่ผมมาจอดตีตรงนี้คือมันมีอะไรปับปับปับ อยู่ชายตลิ่งฝั่งนู้นนะจังนะครับเมื่อกี้ผมยืนอยู่นู้นนะไกลๆนะ เห็นน้ำมันบานก็เลย มาจอดตีแถวนี้ดูครับ ได้ตัวเลย ไปเดี๋ยวตีต่อครับผม โอ้ย โอ้โหหลุดนะ วัดไม่ทันนะครับผม ใหญ่เลยตัวนี้ อือทีแรกผม จะวัดอยู่แล้วนะผมไม่ไม่แน่ใจว่ามันกัดโดนป่ะครับเป็นว่ามันคายหรือเปล่าไง มันไม่คายมันยังกระชากอยู่เลย โอ้โห เสียจังหวะเลยตัวใหญ่เลยครับ ดูดเอานะ โอเคครับผม ก็ พอแล้วสำหรับวันนี้นะครับผม ก็ วันนี้รู้สึกว่าปลาจะกัดน้อยมากครับผมเจอปลากัดแค่ ไม่กี่ตัวเองนะ ก็ได้มาสามนะครับผมเมื่อกี้เนี่ยจะเลิกนะไอตัวนี้มันมาดูดอยู่ใกล้ๆเลยครับผม มันดูดแล้วมันกระชากออกนะผมคิดว่าปลามันไม่มันไม่อยู่นะครับ ผมก็เลยแบบค่อยๆเช็คนะ มันกระชากออกไปอีกครับผมวัดวัดไม่ทันนะเสียดายน่าจะใหญ่ด้วยครับมัน มันเสียงมันดังอะเวลามันมันดูดมันดังอุ๊บเลย <laughs> โอ้โห ก็พอครับผมวันนี้ ก็เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับผมก็เป็นเม่นยางแคะสีแดงตัวเดิมครับผม ก็ โอเคครับผมวันนี้ ต้องยอมละเพราะว่าพาวันนี้น้ำมันขึ้นเลยครับผมแล้วมันรู้สึกว่ามัน หายไปไม่ใช่น้อยเลยครับจากที่เคยกัดดีๆนะหายไปโชคเลยไม่รู้ไปไหนหมด โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้พอก่อน ไปครับผมก็ฝากนะนะกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ไปครับแล้วเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม